เอากะสบายดีท่านผู้ชมเนาะก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเจมส์ จี ที เอส Channel อีกแล้วนะท่านผู้ชมกะมาในคลิปนี้ก็เฮามาอยู่นาคือเก่าเนาะการในช่วงแลงๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆเนาะสี่โมงแลงเฮาก็ได้มาเอ่อฉีดยาเนาะหรือว่าฉีดปุ๋ยบำรุงข้าวเนาะท่านผู้ชมก็หลังจากที่เฮาหว่านหว่านปุ๋ยไปที่เรียบร้อยเนาะก็ในตอนแรกมื้อนี้เราก็มาฉีดข้าวเนาะกับอันนี้ก็เป็นทางที่สองเนาะที่เจมเริ่มฉีดก็พิจารณาเบิ่งอยู่เนาะว่าเออที่มันน่าจะถ่ายทำได้หรือบ่เนาะเฮาฉีดก็บ่ว่าเฮาได้ลุยป่าเข้าเนาะป่าเข้าก็สูงเพียงพี่เด้ท่านผู้ชมก็โอเคเนาะก็เป็นการบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเฮาก็ไปรับชมภาพบรรยากาศเนาะว่ามันจะถ่ายไหวหรือบ่หรือจะแนวใดก็ไปรับชมเนาะโอ้ถ่ายไปนำอ่าฉีดไปนำเนาะมันจะไหวหรือบ่ก็เจมก็ยังบ่ฮู้เลยอ่ะอันดับแรกก็เราเริ่มปรุงกันเลยส่วนผสมก็จะมีน้ำหมักเนาะที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรคูซเอ็มคือเก่าเนาะก็ส่วนผสมก็ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรเนาะต่อซาวต่อน้ำซาวลิตรเทลงไปจากนั้นก็ โฟร์ทรี เก่าเนาะ โฟร์ทรี ก็หนึ่งช้อนตามที่เขาให้มานี่โอ้สิเบิดแล้วบ่ได้ของดีมีหน่อยเนาะ อัตราส่วนการผสมเอ่อการฉีดนาข้าวเนาะช่วงนี้ข้าวก็เริ่มกำลังตั้งท้องหรือว่าบางส่วนก็ออกแล้วก็มีเนาะว่ามันเข้าก็มีหลายสายพันธุ์แล้วก็ตัวนี้เนาะลิปซิงเออแม่นละลิปซิงปุ๋ยบำรุงพืชนั่นแหละเราก็จะใส่ซาวซีซีเนาะตัวนี้ซีซีเออมันยังแหละ <laughs> มั่วเลยเจียมกัน อ่า ส่วนผสมหลักๆก็จะมีอยู่สามอย่างเนาะประมาณนี้ เดี๋ยว ตักน้ำเลย ไปเดี๋ยวเราไปกัน ขนาดย่างมาก็หอบแล้ว อ่าในการสีดในมื้อนี้เราก็สีดมาแต่ ทางเหนือคือเก่าเนาะผสมก็ มีแลวลุ่มแล้วก็แลวเทิงเนาะที่เราจะสีดในมื้อนี้เราอาจจะบ่ได้สีดเบิดเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไป รับชม ตอนนี้เจมยืนอยู่ข้างหน้าบ่ทันลง โอ้มันจะได้บ่เนาะ อันดับแรกเราก็เปิด ถังพ่นก่อน นี่เนาะก็เป็นการสีด อ่าบัดนี้เดี๋ยวลงก่อน รู้สึกว่ามุมกล้องก็ จะแคบซะเหลือเกินเนาะ นี่แหละเนาะ การ เฮ็ดนา กว่ามันจะ ออกมาเป็นข้าวให้เราได้กิน ทุกมื้อทุกเว็นก็ เอ่อเบิ่งนี่แหละเนาะความลำบาก ก็มันจะ เป็น หมากเป็นหน่วย เนาะ อ่าถือว่าบ่ธรรมดา ต้องได้ขยันแล้วก็มีความอดทน ดูแลเอาใจใส่เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราบ่เฮ็ดมันก็ บ่ได้กินนั่นแหละเนาะ <laughs> ก็สิได้ซื้อมันกินนั่นตั่ว เออ โอ้ยแดดก็ยังร้อนๆอยู่เนาะขนาด สี่โมงกว่าเด้นี่ หรือว่าสิบหกนาฬิกากว่าๆเนาะ โอ้บ่อนนี้สูงขนาดเลย เข้าสูงอีหลีบ่อนนี้ จนท่วมหัวข้อยเลย โอ้ นี่แหละเนาะ การถ่ายทำก็อาจจะบ่ค่อยเบิ่งสบายตาปานใดเนาะ <laughs> ก็เพราะว่าเราเป็นบ่แม่นนักแสดงเนาะ เราก็เฮ็ดเวียกตัวจริง ตามความเป็นจริงเนาะ ก็อาจจะบ่ค่อยดูน่าดูน่าเบิ่งปานใดเนาะ จมต่อ เออ ตัวนี้มันจะง่ายแน่เนาะ เพราะว่าอยู่แคมคันเนาะ เราก็ขึ้นคะนาสีดเลย นี่เนาะ ก็มีสายลมพัดเล็กน้อยในตอนแลง ให้แน่แต่หลายคนเนาะ อ่า อาจจะแล้วไวแด่ ถ้าสีดคนเดียวนี่โห บ่ไหวเลย <laughs> ขนาดหลายคนก็ยังรู้สึกถึงความเมื่อยได้เลยเนาะ สัมผัสถึงความเมื่อยได้เลย ไร่นี้เป็นข้าวงั่นเนาะ เราก็อาจจะบ่ได้สีด อาจจะเอาไว้สีดรอบที่สองเนาะ เราจะสีดโดยเฉพาะ เราจะสีดเฉพาะข้าวที่มันออกก่อนเนาะ ก็คือข้าวตัวนี้ แล้วก็ข้าวตัวนั้นก็กำลังตั้งท้องเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศการสีดข้าวว่ากะโต งานนี้มีเมื่อย อ๋อ จะแรงได้ใจเลย แรงสะใจ แต่ว่าเปลืองน้ำ ว้าว อันนี้มันท่วมหัวท่วมหางเลย สูงขนาด บอกเลยว่าเหือแตกเหือแตนท่านผู้ชมเอ้ย ฮ้อนอีหลีเนาะ ก็โอเคเราก็ได้สีด แล้วแล้วเนาะสอง สองแถวเออเอิ้นง่ายๆว่าสองแถว ตอนนี้เราก็จะได้ไปสีด เอ่ออยู่ทาง โซนทางลุ่มเนาะบัดนี้ อยู่บอนที่อัน ก็โอเคเนาะก็ถือว่า ยังบ่หลายเนาะการสีดก็ ก็สิเป็นแลวสุดท้ายที่เราสีดเนาะก็ สิเป็นแลวที่เหลือจากน้ำท่วมเนาะ ก็เบิ่งอ้ายเขยกับน้องก็สีดทางใต้เนาะ ก็เดี๋ยว เจมจะสีด ให้เหนือท่าเนาะถ้าเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็จะมาสีดนำ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ ก็เดี๋ยวโดยเราจะตั้งกล้องไว้เนาะบัด โอเคเดี๋ยวเปทางสีดก่อน เออเดี๋ยวเราว่าจะตั้งกล้องไว้ก็น่าจะบ่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราถือไปทำดีกว่า เออ เริ่มมาฉีดกันเลย เปิดสองมอเตอร์เลยป่ะเนี่ย แรงๆเลย แรงได้ใจ ก็โอเคนะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศ การสีดข้าวก็น่าจะ มีส่ำนี้เนาะ ก็ เมื่อยหลายเติบท่านผู้ชม ก็เบิดไปผู้ละสอง เอ้ยบ่แม่น ผู้ละสามสี่ถังเนาะก็แล้ว ก็เพราะว่าหลายคนนำแน่เนาะ โอ้ย ก็เบิ่งหอยเชอรี่เนาะ โอ้เป็นกล่องเลยเว้ย เบิ่ง มีแต่หอยเชอรี่เนาะ หรือว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นหอยแดงเนาะ อ่ะ อ่ะ อ่ะก็โอเคนะท่านผู้ชมก็ ภาพบรรยากาศการสีด ปุ๋ย นาข้าวก็สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม โอเคขอขอบใจ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะเบิ่งจนจบคลิป ก็ภาพบรรยากาศการสีดข้าวก็ ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ภายในถังนี้ก็ยังเหลือประมาณครึ่งถังบ่ได้เจมก็จะสีดเลาะสีดให้เบิดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี และสวัสดีครับ <laughs> อ่าเมื่อยหลายเติบเนาะ